Good morning. เราได้นอนในรถ Opel Corsa-e นะ อันนี้ไม่ได้ครั้งแรกนะที่ผมนอนในPSA รถจาก PSA นะ ปีที่แล้วก็นอนใน E 208ผมก็ บ่นเหมือนกันว่ามันไม่ค่อยสบายนะนอนในนั้นเพราะว่า มันจะมีขอบนะจากข้างหน้านี้ไปข้างหลัง ถ้าเราเอาอะไรก็ได้มาลองไม่ให้มันเป็นขอบอย่างนั้นอ่ะมันก็อาจจะดีกว่าตั้งเยอะ แต่ว่าผมก็พยายามหาทางที่จะนอนนะถ้านอนอย่างนี้อ่ะ มันก็โอเคมันก็นอนตรงได้ ก็หลับได้ <laughs> ก็เราหลับตื่นๆนั่นแหละ แล้วก็ผมก็ได้ ตั้งไว้อะเพราะว่าคันนี้มันเปิด เครื่องอุ่นหรือว่าแอร์ทิ้งไว้ไม่ได้ มันจะดับไปเองภายใน15นาทีแต่ว่าถ้าเราตั้งไว้ว่า มันจะอุ่นรถหรือว่าเปิดเครื่องอุ่นนั่นน่ะกี่โมงอ่ะเราก็ ใส่ไปว่าโอเค ตี 4ตี 5 6 โมงเย็น6 โมงเช้าอะไรเงี้ยมันจะเปิดเครื่องอุ่น แล้วมันจะเริ่มเปิด45นาทีก่อนเวลานั้น ก็แปลว่า ถ้าเราตั้งทุกชั่วโมงนั่นน่ะมันก็จะเปิด แล้วก็ปิด มันจะมีช่วงแค่15นาทีที่มันไม่มีแอร์ มันก็ใช้ได้นะแต่ว่าเราน่าจะแบ่งยืดให้ไปให้มันเป็น8ชั่วโมงก็ทุก2ชั่วโมงเปิดแอร์ แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นนี่ มันก็จะมีช่วง1ชั่วโมงกับ15นาทีที่มันไม่เปิดแอร์เลยมันก็อาจจะหนาว ไปหรือว่าร้อนไปฮะ แต่หน้าร้อนนี่มันก็ใช้ได้หน้าหนาวนี่มันอาจจะหนาวไปนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็โอเค ข้างหลังนี่ก็เป็นอย่างนี้นะเราก็เอาที่บังแดดอันนี้มันเป็นของ Model 3นะมันจะเป๊ะกับ Model 3แต่ว่าผมก็ พยายามหาทางที่เอามันใส่รถคันอื่นแล้วส่วนใหญ่มันก็เข้ากันได้นะ มันหน้าต่างมันก็ทรงคล้ายๆกันนั่นนะ แล้วก็บังแดดไม่ให้มันร้อนไปเนี่ย แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่มันเยอะแค่ไหนนะเนี่ยนะ โอเคเรามี 91% เมื่อกี้เป็น 90 นะเรากำลังชาร์จตอนเนี้ย ก็แปลว่าเดี๋ยวเมื่อวานเรามีเท่าไหร่นะ 99 หรือ 98จำไม่ได้แล้ว ก็แปลว่าเราใช้ประมาณ 8 หรือว่า 9% นะ ก็โอเคมั้ง เรามาถึง Arctic Circle Center นะ วันนี้ก็ จะให้ดูนะ มันยังมีคนเยอะอยู่นะ ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่ เนี่ย มันยังไม่จบนะ Summer <laughs> มี camper เยอะเลยฝั่งโน้นก็มี ปะเลอะเลย แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเท่า สัก1 เดือนก่อนนั้น อันนั้นนี่ คนเพียบเลยตอนนี้ก็เริ่มเงียบลงแล้ว แต่ว่า โอเค กับทริปนี้นะ มากับOpel Ampera E อ่ะมันจะเป็นยังไง ผมว่า บางคนเขาก็เห็นรถแบบนี้นะเขาก็นึกถึงว่ามันเป็นรถที่มันเหมาะขับในเมือง แต่ว่าที่จริงอ่ะ มันดีขับไกลด้วยนะ ขับทริปไกลก็เหมาะเหมือนกัน ถ้าเทียบกับ Ioniq Ioniq นี่ขับได้ไกล ใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่าอันนี้มันยิ่งดีกว่านั้น ขับได้ไกลกว่า ชาร์จเร็วกว่า แล้วก็ใช้ไฟฟ้าน้อยเหมือนกัน แล้วก็มันมีฟีเจอร์อื่น เช่น App Support มีไฟดี มี แรงก็ดี แล้วก็ <laughs> นอนในรถได้แต่ว่าไม่ค่อยสะดวก ก็ บางคนก็ <laughs> ไม่รู้นะที่เมืองไทยมันไม่ขายอะแต่ว่าถ้ามันเข้าเมืองไทยวันหนึ่งก็ผมก็จะแนะนำแล้วนะ อย่างเงี้ยคันนี้หรือว่าถ้าเป็นจาก Stellantis นะดีมากเลย ตอนนี้เราจะเตรียมตัวแล้วก็ขับ 1,000 กิโลเมตรกลับไปก็จะม่วนดีนะ ตอนนี้เรามาถึง Mer Charge นะที่ Mosjøen แล้วก็ ผมก็เริ่มชาร์จนะเหมือนทุกครั้ง แล้วก็ไปล้างกระจก หลังจากนั้นก็ เข้าไปในปั๊มน้ำมันจะเข้าห้องน้ำก็ต้องคิว 5 นาทีกว่าห้องน้ำจะว่าง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะซื้อของนิดหน่อย นิดเดียว ต้องรออีก 10 นาทีก่อนมันจะเก่าเคาน์เตอร์มันจะว่าง <laughs> แล้วก็กลายเป็นตอนนี้ชาร์จถึง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะและผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ก็หิวหน่อย ก็ต้องกิน พิซซ่าจากเมื่อวาน คุณก็คอมเมนต์นะ ถ้ากินพิซซ่าจากเมื่อวานเหมือนกัน วันอาทิตย์ <laughs> วันเสาร์ปาร์ตี้ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ต้องกิน โค้ก อย่าลืมนะ ABC always buy Coke หรือว่า ABC always be cheating อันนี้เป็น cheat weekend กินพิซซ่า กับโค้ก แล้วตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะ Mosjøen แล้วก็ ผมกะว่าเราจะขับ อีก 177 กิโลเมตร ไปทางใต้แล้วก็ไปชาร์จที่นี่ ที่ฮอรอนที่โซเกเคนะผมชอบที่นั่นด้วยนะ เพราะว่า ถ้าเราไปใกล้เมืองนะ ผมได้ยินจาก live stream ว่า มันไม่ว่าง <laughs> หลายที่ ยิ่งใกล้เมืองก็มีคนชาร์จเยอะก็ ชาร์จที่นี่นะมันอาจจะ แบตเตอรี่อาจจะไม่ต่ำไปเพราะว่าเมื่อกี้นี่เราก็มาถึงที่นี่แล้วก็เหลือ 30% แต่ว่า เราอยากจะชาร์จตอนที่ชาร์จมันว่างเหมือนที่นี่อ่ะ มันว่างทั้งสองอันเลยเราก็ใช้อันหนึ่ง แล้วก็ จริงๆถ้าจะให้ดีนะเราต้องชาร์จถึงประมาณ 75% หลังจาก 75% มันเริ่มชาร์จช้าหน่อยแต่ว่าเราก็อยากจะกินพิซซ่าให้มันจบๆไป แต่ว่า ถ้ามันมีคนชาร์จเยอะนะเราต้องชาร์จตอนเรามีโอกาสชาร์จไม่ใช่ชาร์จตอนแบตเตอรี่เกือบจะหมดแล้วเราต้องจอดรออันนี้เราก็ไม่ได้รอที่ไหนเลย ก็ดี
Won't you let me dream that you're mine again for just one dance, to let my blue heart pretend I'm just a fool and I can't get over you. So let me dream if my dreams can come true. I know you remember What we used to have. You wanna throw that all away? How it makes me feel so sad. Won't you let me dream? For what else can I do? Won't you let me dream? If my dreams can't come true.
นี่เรามาถึง fast charge อีกที่หนึ่งชื่อ Haran เราก็เคยมาชาร์จนี่หลายครั้ง แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าผมไม่หิวข้าว อาจจะเข้าห้องน้ำมั้ง แล้วก็มันเป็น 50 กิโลวัตต์ มันก็ต้องใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีปั๊มน้ำมันที่นี่นะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลย ก็ดีสบายดี แล้วก็เนี่ยจะให้ดูนะว่าบางคนนะเขาชาร์จนานแค่ไหน โอเค เนี่ยอันนี้นะ มันจะโชว์มันจะค้างอยู่ คนสุดท้ายที่ได้ชาร์จนะ เขาชาร์จตั้ง 1 ชั่วโมงกว่าเลยนะ 46 กิโลวัตต์เอาเราไม่รู้ว่าเขาเริ่มจากเมื่อไหร่ว่าเท่าไหร่ อาจจะเป็น e-tron หรือว่าอาจจะเป็น 1 ชั่วโมงหรือว่าใช้ CCS ที่เรารู้มันคือมันใช้ CCS แล้วก็ชาร์จชั่วโมงกว่า ก็ต้องนั่งแช่นี่ตั้ง1ชั่วโมงมั้ง <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะอยู่นี่นานแค่ไหนเนี่ย ตอนนี้อยู่นี่แค่ 7 นาทียังไม่ได้เข้าน้ำอะไรเลย แล้วก็กะว่าเราก็ไม่อยากจะจอดหลายครั้งนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ว่าง ช่วงนี้มันมีรถเยอะอยู่ มันยังมีคนไปแอวกัน แล้วก็คนต่างชาติเยอะด้วย ก็ เราก็คงจะขับจากนี่เนี่ย ไปขับไปอีก 180 กิโลเมตร ที่ Norway ขับ 180 กิโลเมตรใช้เวลานานนะสองโอ้โห โดยเฉพาะทางนี้นะ ช้า คงจะใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งเลยเนี่ย กว่าเราจะถึงนี่ชอดอน แล้วก็ เราก็ได้กะแล้วในไปดู plan ว่าเราต้องการ 65%ก็ถ้าเราชาร์จถึง 75 ก็น่าจะพอนะ เผื่อไว้ 10%ฮะตอนนี้ก็ชาร์จมือถือ อันนี้ live stream มีกล้องวิดีโอนี่ เต็มเต็มแล้วนะ โอเคตอนนี้ก็มีอุปกรณ์กล้องอะไร มือถือกำลังชาร์จอยู่ แล้วก็ต้องเปิดรถทิ้งไว้ตอนชาร์จ มันจะได้เปิด ไฟ ชาร์จมือถืออะไรนะ แล้วก็เปิดแอร์ด้วย จะได้ไม่ร้อนไป อันนี้ ตอนนี้เราอยู่นี่นานไปนะ แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะรีบไปไหน ก็ตอนขากลับเนี่ยนะทุกครั้งนะผมก็จะชิลชิลสบายสบายหน่อย แล้วก็เนี่ย ผมก็จะสังเกตนะว่าCorsa-e น่ะมัน คล้ายๆ Ioniq นะ ไซส์แล้วก็เอ๊ะ Polestar เขาจะชาร์จเหรอหรือว่าผมน่าจะบอกว่าเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปบอกเขาบ้างว่าเราใกล้จะเสร็จแล้วนะ
I know you remember what we used to have. You wanna throw that all away. How it makes me feel so sad. Won't you let me dream? What else can I do? Won't you let me dream? If my dream.
เรากลับมาที่ Ionity Land แล้วนะ แล้วก็ที่นี่ก็มี High Power Charger สบายมากเลย มีตั้ง 6 ที่เลยเนี่ย แล้วก็เราก็ชาร์จ มาถึงนี่เหลือ 14% นะ มัน เหลือไฟฟ้าเยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องขับช้าแล้วเราก็รับอ๋อ94 กิโลวัตต์เนี่ย สบายนั่นนี่แปลว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะเนี่ย เราต้องฝั่งไป ล้างกระจก แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะว่า ปัญหามันคืออะไรอ่ะ ปกตินะ ตอนผมขับทริปอย่างนี้นะ เราก็จะขับไปถึง ออลดอลเนี่ยขากลับ เราก็จะไปทางนี้โอเคโอเค เราจะไปทางนี้นะ ไปทางนี้ เนี่ย อันนี้เขาเรียกเอสเตรอนนะ แล้วเราก็จะไปชาร์จที่ออลดอลที่นี่คุณก็เคยเห็นหลายครั้งนะ ออลดอลอันนี้พอดีว่าเป็นเทสลามันมี Ionity แต่ว่าตอนนี้อ่ะ คนมันกำลังคิวชาร์จที่นั่นนะ ที่ชาร์จทั้งของ Ionity กับ Fortum ก็แปลว่าเราอาจจะต้องรอ <laughs> ไม่รู้นานแค่ไหน ผมเคยไปดูแล้วนะ บางคนต้องรอตั้งครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงแล้วก็จะได้ชาร์จนะ ยังไม่ได้เริ่มชาร์จเลยอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราคงจะขับไปทางนี้ ขากลับเดี๋ยวลองซูมเข้าไปหน่อย มันโอเคเนี่ยเราควรจะขับไปทางเดิมมันอ่ะขากลับทางนี้อ่ะ มันจะมีรถน้อย แต่ว่าไม่ค่อยมีที่ชาร์จเยอะ เราก็ต้องเลือกหน่อย แต่ว่าโอเคตอนนี้ก็ชาร์จ กินพิซซ่าที่เหลือแล้วก็ล้างกระจก A B C เรากลับมาถึงเรนดอนแล้วนะ แล้วก็เราก็กำลังชาร์จ เนี่ย แล้วก็ <laughs> ชาร์จอันโน้นนะที่เราใช้เมื่อวานอ่ะมันลุหน่อยมันรับมันมีแค่62กิโลวัตต์ มันให้62อันนี้มันมี74เนี่ยดีกว่า ก็แปลว่าเราก็ไม่ต้องชาร์จนานนะ แล้วก็เราก็จะไปเช็คดูเนี่ยมันมีแกะนะไปดูแกะก่อน แกะกำลังกินหญ้า ลำนะ หญ้ามันลำนะนี่ ดูมัน นะฮะก่อน ไหนมันมีตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องซูมเข้าไปเอากันเนี่ย แกะตุ้ยฮะเนี่ย กินลำเนี่ยมันกำลังถู ว่าไม่ใช่ กินหญ้า วันนี้เราก็จะกิน lefse นะเนี่ย อร่อยดี เนี่ย ถ้าคุณจะมาเที่ยว Norway นะ ก็ต้องเอาอาหารมาด้วยขนมมาด้วยเพราะว่า ตอนนี้กาแฟที่นี่มันปิดแล้ว เราก็เอาน้ำอยู่ในรถลืมมา กินขนมสบายดีผมก็เอา อาหารมาอีกนะ ถ้าหิวก็กินกล้วยได้ ตอนนี้ผมอยากจะกินลัฟซ่า เนี่ย มันชาร์จช้ากว่าปกตินะ ถ้าจริงมันจะต้องเป็น75กิโลวัตต์นานกว่านี้ หรือว่า65กิโลวัตต์ แล้วคันนี้อ่ะมันมีซอฟต์แวร์ที่มันเก่านิดหน่อย เขาไม่ได้อัปเดตให้มันล่าสุดก็เหมือนกันตอนเราดูในจอแล้วก็มันนับ ตอนเรากระชากแล้วมันนับลงนั่นนะ consumption มันเป็น bug ที่เขาได้แก้แล้ว ที่ซอฟต์แวร์ใหม่สุดแปลว่า คันนี้อ่ะ มัน <laughs> ตอนเรา test เมื่อวานนะที่เราขับ รีบขับไปนะมันน่าจะเร็วกว่านี้ถ้ามันมีซอฟต์แวร์ล่าสุด ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าเราน่าจะหักเวลาไปอีกสัก5นาทีหรือว่า10นาทีแล้ว ก็ <laughs> เสียดายนะว่าเราไม่ได้ซอฟต์แวร์ที่มันใหม่สุดนะ เรามาถึงเอสปานะกำลังชาร์จครั้งสุดท้ายทริปนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นKempower นะ แล้วก็ เราก็ต้องการชาร์จถึงเราต้องการขับอีกแค่ 80 กิโลเมตรนะ มันนั่นนะไม่ไกลหรอก แล้วก็เนี่ย Kempower นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วมันจะมี QR code ที่จอ แล้วเราเอามือถือสแกน QR code แล้วก็เปิดนะ มันก็จะเปิด charger screen เนี่ย จากอันนี้ เข้ามาในนี้สะดวกมากเลย แล้วก็เห็นได้ว่ามันเป็นเร็ว มันเร็วแค่ไหนอะ <laughs> ตอนนี้ก็ เนี่ยข้างนอกนะตอนนี้มัน 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะ แล้วประมาณ5 ทุ่มใช่5 ทุ่มกว่า5 ทุ่ม 15ข้างนอกมันยังไม่มืดนะ มันยังไม่มันเริ่มมืดแล้ว ทางใต้นี่มืดแล้ว แต่ว่าทางเหนือมันยังเห็นนิดหน่อยเนี่ย วิวสวยดีจากนี่ เห็นมิวส์เนี่ยในมิวส์นะทะเลสาบใหญ่สุดของ Norway เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็ทริปนี้ก็ ม่วนดีนะ เหมือนทุกครั้งเลยนะ เราเดินทางไปทางเหนือไปดูวิวกินข้าว แล้วก็ ใช้เวลากับรถ จะได้รู้สึกว่ามันเป็นยังไงตอนขับไปเที่ยวไปก็อยู่ในรถทั้งวันทั้งคืนเลยนะ <laughs> จะได้รู้สึกว่ารถคันนี้มันเป็นยังไง ถ้าเราจะซื้อ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ซื้อ แต่ว่าถ้าคุณนึกถึงว่าอยากจะซื้อ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันสำคัญไหมสำหรับคนไทย เพราะว่าที่เมืองไทยมันไม่เข้าหรอกอันนี้ไม่รู้มันจะ <laughs> มีใคร import หรือว่ามันจะวันหนึ่งมันจะไปถึงเมืองไทยไหมก็คงไม่ไปเพราะว่าอันนี้เป็นรถยุโรป มันจะมี Volvo หรือว่าอะไรที่มันเป็น BM iX3 นั่นที่เขาสร้างที่จีนอันนั้นมันจะเข้า Thai แต่ว่า รถแบบนี้มันคงจะแพงไปสำหรับคน Thai นะ ถ้าอย่างนั้นนี่ก็น่าจะซื้อ MG มากกว่าเพราะมาจากจีน แต่ว่าผมก็ว่า รถที่มันมาจาก Stellantis นะ Stellantis นี่มันเป็นกรุ๊ปใหม่ที่มันเป็นของมันจะเป็นเจ้าของของOpel Citroën Peugeot อะไรตั้งหลายแบรนด์ Fiat ด้วยนะใช่ไหม Stellantis นั่นนะแล้วก็มันใช้มอเตอร์กับ แบตเตอรี่เหมือนกันเปี๊ยบเลย 50 กิโลวัตต์ hour นอกจากรถตู้นะแต่ว่า มันชื่อ ECMP platform นะอันนี้ แล้วก็ผมก็ว่าโอเคมันไม่ได้ดีเท่า Tesla ที่มันเป็นรถไฟฟ้าล้วนอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาก็ใช้รถน้ำมันสไตล์หรือว่าแพลตฟอร์มแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้มันจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ทำใหม่ดีไซน์ใหม่ แต่ว่าผมก็ว่ามันก็ดีที่มันใช้ไฟฟ้าไม่ค่อยเยอะ ขับได้ไกลก็โอเคนะสัก 200 250 กิโลเมตร แล้วก็ชาร์จเร็วไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าก็โอเคมันไม่ได้คันนี้มันไม่ได้แบบว่าสุดยอดทุกอย่าง แต่ว่ามันดีตั้งหลายอย่าง สเตอริโอก็ไม่ได้สุดยอด แต่ว่าก็เสียงดีนะ แล้วก็ที่ก็ไม่ได้ perfect แต่ว่ามันก็ยังเก็บเสียงได้โอเค มันมีตั้งหลายอย่างที่มันได้คะแนนเยอะก็รวมแล้วอะถ้าเราเทียบกับราคานะที่ Norway อะหรือว่าที่ยุโรปนะ เออที่จริงที่นี่มันจะราคาประมาณสองมันจะเป็น <laughs> ที่นี่แต่ว่ามันเทียบกันไม่ได้แต่ว่าที่นี่มันจะราคาสัก800,000 900,000 บาท มันก็ โอเคอ่ะมันไม่แพงไป แล้วถ้าเรานึกถึงว่าเราได้รถแค่ไหนมันก็ดีนะเนี่ยคุ้มค่านั่นนะแต่ว่า เมือง Thai มันไม่ใช่เป็นเรื่องอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าผมก็ชอบนะ ถ้าคุณมีโอกาสหรือว่าถ้าคุณดูจากประเทศอื่นที่มีโอกาสซื้อเนี่ยถ้าคุณอยู่ยุโรปนะก็ผมก็แนะนำซื้อมันดีมากเลยคันนี้อ่ะ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูด้วยนะ แล้วก็เอากันปากันใหม่ สวัสดีครับ